สวัสดีครับพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มื้อนี้นะครับ ทีมงานจับจูดเฮานะครับ ก็จะมาใส่เบ็ดนะครับ อันนี้นี่เป็นเบ็ดคันนะครับเบ็ดคันไม้ไผ่ธรรมดานะครับ บ้านๆเฮานะครับสำหรับเหยื่อมื้อนี้นะครับ เป็นเหยื่อ ไส้เดือนนะครับ มื้อนี้จะมาหมายที่เฮาจะมาใส่นะครับ ครับเป็นหนองสาธารณะนะครับ กะ เด็กจังน้อยครับมื้อนี้ มันหว่างยามนี้เนาะครับเนาะ ครับ ขณะนี้เวลาก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับจะเข้าสามทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยว กะจะเริ่มจะเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเสียบเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวจัง มาเบิ่งผลงานนะครับ จะรับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับบ้านเฮานะครับเนาะ กะ ทางผู้นำหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็ได้มาติดป้ายนะครับก็จะมีเขตห้ามอยู่เนาะครับเนาะ ก็จะมีเขตห้าม นะครับเบิ่งลูกศรเพิ่นกันคือสิตั้งแต่วางนี้ไปนะครับ ก็เพิ่นว่าห้ามจับเนาะครับเฮาก็บ่ได้เฮาก็ คือสิบ่ได้ข้ามเขตไปนะครับเนาะ เพื่อ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูวางไข่นะครับ ก็เป็นการอนุรักษ์ไว้เนาะ ปลามันก็จะได้ไข่นะครับจะได้หลาย ปีหน้าก็หาอยู่หากินคือเก่านะครับก็มีแต่บ้านเฮานะครับ มาหาอยู่หากิน ครับ ตอนนี้ก็ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณสามสิบกว่าหลังสามสิบ ยี่สิบกว่าสามสิบหลังประมาณนี้นะครับเขาก็ไม่ได้นับนะครับ ก็ไม่ได้เอามาหลายนะครับ ก็มื้อนี้ก็ มันเดือกแล้วนะครับเนาะ ทั้งฝ่าวเนี่ยนะครับใส่ล่ำใส่ลอยไปเลยนะครับเนาะ จักสิได้บ่ได้นะครับ ช่วงระหว่างรอนะครับ เลย แวะมาเบิ่งหน่อไม้นะครับอยู่หน้านะครับอยู่หน้า หน้าผู้เจ้าของเนี่ยแหละครับ <laughs> บ่แม่นได้ไปลักบ่ได้ไปลักหน้าผู้อื่นนะครับเนาะ บ่หมานสงสัยสิได้กินแกงหน่อไม้นะครับมื้อนี้ครับ เบิ่งหลังแรกครับ คือเหรอครับ ได้เนาะ ปลาคอนะครับ ใส่สวยอยู่นะครับนะ ภาษาบ้านผมซ้ำหมักกล้วยมันมานะครับ ยังบ่ทันแม่นกล้วยตึงนะครับมาหมักกล้วยซื่อนะครับ ข้อน้อยนะครับ จังไดน้อหลังนี่ ลุกครับ โอ้ใส่สวยอยู่ ปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ ที่เราใส่อยู่อยู่หนองนะครับ มันบ่ถูกนะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนมาใส่อยู่ไร่นานะครับ เพราะว่าที่เราได้เราก็ได้แต่อยู่ไร่นานะครับก็เลย เก็บนะครับ เก็บมาใส่นะครับเอาขึ้นมาใส่อยู่ไร่นาทั้งเบิดนะครับ ก็เดี๋ยวก็ รับชมผลงานนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับหมานบ่หมานนะครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้น จังได๋น้อ โอ้ดุกครับดุก ดุกดุก ดุกดุกดุก ตายจ่อยนะครับ คือตายเนาะกินเลิกบ่เนาะ แข็งเลยครับ ใส่สวยอยู่นะครับปลาดุกครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ อ่า เฮาเฮาย้ายอีกเฮาจะย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เสียบเหยื่อไว้นะครับเดี๋ยวจะ ย่างซักไว้นะครับ เฮาจะย้ายเมื่อกี้เฮาเฮาใส่ห่างนะครับใส่ห่างอยู่นะครับ ห่างกัน หลายร้อยเมตรอยู่ครับ ย่างเมื่อกี้นี่นะครับเนาะเกือบโลนะครับ ก็เลย เฮาจะกลับแล้วนะครับ แต่ว่าจะใส่ไว้มื้ออื่นเช้าสิมาเบิ่งอีกรอบนึงก็เลยจะจุ่มใส่อยู่ให้ให้เดียวเลยนะครับเนาะ ระยะหวังผลนะครับเนาะ ผลงานนะครับก็ได้ปลาดุกประมาณหกตัวนะครับได้ปลาคอสอง ทำหมากกล้วยตัวหนึ่งทำคอน้อยตัวหนึ่งครับตัวน้อยอาจจะปล่อยนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็คือสิจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คันท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมักก็ให้กดไลค์นะครับ ถูกใจให้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวจะแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่ออกของเราออกมานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ